สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ ตรงนี้คือจุดอะไรครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้เจ้าหน้าที่
อ๋อจุดนี้เป็น คอกม้าของมอครับนักศึกษาจะเป็นคนดูแลที่นี่ทั้งหมดครับ
ครับ ครับ
เราจะมีม้าฝรั่งครับเป็นม้าพันธุ์ Paint Horse กับม้า Quarter นะครับ Quarter เป็นม้าอังกฤษแล้วก็จะมีม้าไทยแท้อยู่ตัวหนึ่งครับ
ครับ อ๋อไทยแท้มีตอนนี้มีบริการให้กี่ตัวครับ
มีบริการให้3ตัวครับจะมีขี่ถ่ายรูป20 บาทแล้วก็ขี่วนรอบครับ50 บาท
50 บาท
ครับ
เป็นการบริการเกี่ยวกับเรื่อง service ของ การให้เขาเรียกความสนุก
ประมาณนั้นครับคืออยากให้ทุกคนไล่ลองมาสัมผัสม้าดูว่าเพราะบางคนกลัวม้าใหญ่อะครับ
เขาเรียกอะไร ม้าตัวนี้เชื่องไหม
เชื่องครับม้าฝึกแล้ว
ม้าฝึกแล้ว
ครับแต่คือโดยธรรมชาติครับเอาสัตว์ทุกตัวนะก็คือความเชื่องมันก็มีอยู่ครับถ้าเกิดมีปัญหาอะไรพวกนี้เป็นเหมือนกันครับ
ไม่ โอเค ความเครียดความเชื่อง
ใช่ครับ
แต่ม้าตรงนี้เนี่ยตอนนี้เป็นวันแรก
ใช่ครับ
นะคือได้มีการ test มาแล้ว
เทสมาแล้วครับ
ทางน้องเป็นใครครับทานโทษครับ
ผมนักศึกษาเป็น สัตวแพทย์ครับเป็นนักศึกษาอยู่ประจำคอกม้าครับเรียนวิศวะครับ
ครับเรียนอยู่ที่มทสนี่
ครับ
ครับตอนนี้อยู่ปีไหนครับ
ปีสองครับ
ครับตอนนี้ผมมาอยู่กับคณะนักศึกษาที่ดูแลกิจกรรมการขี่ม้า
ครับ
ในงานเขาเรียกครับ
ในงานเกษตรครับพี่เกษตรมทสครับสอง
เกษตร โอเคครับตอนนี้น้องทำอะไรทำเลยครับเดี๋ยวผมถามไปคุยไปเอาเลยครับตอนนี้น้องกำลังสิ้นอ่าน
ครับตอนนี้เรากำลังแต่งม้าให้
นี่ก็น้องอีกคนก็เป็นนักศึกษาเหมือนกันปีไหนครับ
ครับผม ผมอยู่ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งคณะอะไรครับ
คณะ สำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตร
โอเคครับ ตอนนี้กำลังทำการจัดระเบียบของอานม้า ม้าตัวนี้สายพันธุ์อะไรอ่ะพี่
เคาน์เตอร์
พอเตอร์ มาจากสายพันธุ์มาจากไหนครับ
ถ้าผมจำไม่ผิด ของ เคาน์เตอร์นี่ของ อเมริกัน
American Horse ราคาตอนนี้นำเข้ามานี่มรสเป็นผู้ลงทุน
อ๋อตัวนี้ทาง
หรือว่าเอาสายพันธุ์ที่เขาผสมกันมาจากในเมืองไทยแล้วแล้วเอามาเลี้ยง
ที่ทางมหาลัยเขาได้อะรับบริจาคมา
อ๋อรับบริจาคมาเนาะ
ใช่ครับทั้งสองตัวเลย
ตอนนี้ ทรัพย์สมบัติของเรื่องม้าในมรสนี่มีกี่ตัว เยอะ <laughs> ถ้าบอกงี้เยอะ <laughs> ครับ
20กว่าตัว
20 ตัวแต่ตอนนี้ออกมาแค่
ใช่ครับเพราะว่า มันจะมีฝั่งเป็นม้าป่า แล้วก็ม้าที่ฝึกขี่แล้วแต่ว่าเราเอามาได้
ลักษณะม้าที่มาอยู่ในมรสนี่เป็นม้าที่เอามาเป็นการเรียนรู้ของนักศึกษา
ใช่ครับ ใช่ครับมันมีจะมีวิชาที่เขาเปิดเกี่ยวกับม้าโดยเฉพาะด้วย
โอเคครับตรงน้องเรียนอยู่ที่ไหนครับเรียนอยู่ที่นี่
เรียนที่นี่เหมือนกัน
ปีอะไรครับ
ปีสอง
คณะ
อ๋อผมเรียน เทคโนโลยีการผลิตพืชครับ
เอ้ามันไม่เกี่ยวดีครับ
เราก็
แต่มาช่วยกัน
ช่วยกันครับ
โอเคครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวผมขอดูกิจกรรมเรื่อง การจัดระเบียบม้าคืออานนี่เตรียมไว้นะอานตัวนี้รองรับทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กไหม
รับทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็ก
ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือ แหล่งการเรียนรู้หรือให้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการขี่ม้านะครับถูกไหมครับ ถ้าขี่ธรรมดาถ่ายรูป20 บาท ถ้าขี่รอบ
ก็
50 บาทโอเคครับรายได้นี้เข้ามทสหมด
ใช่ครับก็เราก็เอาไปเข้าแบบ มันเป็นกลุ่มเหมือนเป็นชมรมเนี่ยแหละครับ
วันนี้วันแรกยังตื่นเต้นหน่อยวันที่ผมมาวันแรกเพราะผมเคยไปทำที่อื่นแล้วไปวันที่2ที่3ไม่มีอะไรเลย เกษตรโคราชเนี่ยวันที่4วันที่4ที่5นักศึกษาหนีหมดแล้ว <laughs> วันนี้เลยมาชิงวันแรกเลยตัวนี้เป็นยี่ห้อเป็นพันธุ์อะไรครับ
ไอ้ตัวนี้เป็น American Paint Horse ครับ
แล้วตัวนี้ล่ะครับ
ตัวนี้ Quarter
อะไรนะฮะ
พัน Quarter
ต้องช้าๆนิดนึงผมไม่ได้แปลงออก Quarter นี่มาจากสายพันธุ์
Quarter ครับ
ประเทศไหนครับ
ก็จะเป็นม้าสไตล์ยุโรปครับเป็นแบบ
ม้าสไตล์ยุโรป
ม้าใช้งาน
ม้าใช้งาน ที่เขาใช้งานคือใช้งานต้อนสัตว์ปศุสัตว์หรือไง
เป็นสไตล์แบบลากของอะไรแบบนี้
ลากของม้าแข็งแรงอย่างตัวนี้ม้าแข็งแรงนะถ้าเป็นการลากของนะครับ ตอนนี้น้องไปไหนเนี่ยลอง test ฮะ ลองม้า <laughs> ครับตอนนี้นักศึกษาปี2กำลัง test ม้าครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ครับ
โอเคครับมาวันนี้
ครับขออนุญาตนะครับพี่เดี๋ยวขอถ่ายทำน้องนี่หน่อยเดี๋ยวผมกลับมาคุยต่อครับ นี่การ test อย่าไปขวางนะครับเดี๋ยวมันเอาผมครับเนี่ย <laughs> กิจกรรมการ test ม้าครับ เป็นไงครับ test แล้ว
โอเคครับ
โอเค โอเคตรงนี้เปล่าครับ
โอเคครับโอเค
<laughs> โอ้น้องสามคนนี้ความรับผิดชอบสูงนะ เพราะเกิดมันมีอะไรขึ้นมาเนี่ย เต็มเต็ม
เต็มเลยครับผม
เลยครับ <laughs> โอเคครับวันนี้มีเจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่นี่3 คน
มีมาเรื่อยๆครับตอนนี้ยังเช้าอยู่
ไปมาเรื่อยครับก็ผัดกัน
มีทยอยมา
ครับผมเป็นนักศึกษาทั้งหมดครับ
นี่นักศึกษาบอกครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับรายการ YouTube ครับมาจากไหนครับเนี่ยอยู่ที่นี่ปีอะไรครับน้อง
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งน้องปีหนึ่งคณะอะไรฮะ
เทคโนโลยีการเกษตรครับ
อันนี้มาช่วยกิจกรรมตรงนี้ด้วย
ครับ ครับ
โอเคครับ ตรงนี้เป็นม้าสายพันธุ์ไทยใช่ไหม
อันนี้ม้าไทยแท้ครับ
ม้าไทยแท้เลย
ม้าไทยแท้จะทรงอย่างนี้เลยครับ
ม้าไทยเนี่ยส่งทรงยังไง
ม้าไทยแท้จะเป็นทรงคอสั้นครับ
มันจะไม่โตไม่ใหญ่
คือความจริงม้าไทยแท้จะใหญ่ได้มากกว่านี้หน่อยครับแต่อันนี้คือ
มา
<laughs> เลี้ยงขุนอ้วนไปหน่อยมันก็เลยจะแบบ
ขุนอ้วนไปหน่อยมันก็เลยปล่อง
ออกข้างครับไม่ได้ขึ้นสูง จะออกข้างเยอะมากกว่า
อาหารประจำวันเขาคืออะไร
ให้เป็นหญ้าครับจะเป็น
หญ้าฟางอย่างนั้นหรือเปล่า
จะมีสองแบบครับคือ ม้าถ้าเป็นม้าฝรั่งเราจะให้เป็นสองอย่างคือเป็นหญ้าสดกับหญ้าแห้ง แต่ถ้าเป็นไอ้นี่ส่วนมากจะกินเป็นหญ้าสดครับ
อ๋อหญ้าสด
เพราะว่าส่วนมากเราหญ้าแพงโกล่าเราจะให้เป็นม้าฝรั่งกิน
หญ้าอะไรนะครับ
แพงโกล่าครับ
แพงโกล่าเป็นหญ้าที่หาอยู่ในเมืองไทยได้ไหม
เป็นหญ้าที่ปลูกอยู่ในเมืองไทยครับ
อยู่เมืองไทยแต่มันชื่อว่า
เป็นหญ้าแพงโกล่าครับเป็นหญ้านำเข้าอีกทีแล้วเขาก็ปลูก
แพงโกล่า อ๋อหมายว่าเอาสายพันธุ์มาจากต่างประเทศ
ใช่
แล้วเอามาปลูกอย่างนี้ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเริ่มขั้นตอนให้ท่านผู้ชมรับทราบอยากทราบอะไรนะเดี๋ยวผมจะเจาะเข้าไปลึกๆเลย อานม้าตัวนี้เนี่ยการผูกเป็นไงต้องให้เขากระชับนะ
ใช่ครับกระชับครับ อันมันต้องกระชับถ้าอันนี้คือผ่อนผมผ่อนหลวมไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอคนมาขี่ผมเลยให้
ต้อง
ถ้าความจริงอ่ะต้องแน่นกว่านี้
น้ำหนักรับได้เต็มที่เท่าไหร่
ตัวนี้เหรอครับ
สำคัญมาก
ม้าอยู่ถ้าเป็นตัวใหญ่เนี้ยคนประมาณน้ำหนัก80ขี่ได้
80 ขีดได้
80 ถึง 100 ขีด
ม้าไม่โหลด
ครับแต่ถ้าเป็นแบบประมาณเนี้ยครับ
ประมาณนี้
ให้แค่ผมได้ให้ประมาณ60พอ
60ตัวนี้เด็กๆสบายเลย
60 70 ครับ
ขึ้นถ่ายอย่างเดียว20 บาท
ครับแต่คือก็พาเดินด้วยครับ
พาเดิน
ยังไงก็มาแล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าวิ่งรอบ
อ๋อถ้ารอบมอเหรอครับจะเป็นของ จะมีม้าเป็นรถเข็นครับที่
อีกกลุ่มหนึ่ง
ใช่ครับ
เป็นแบบม้ารถเข็นลำปางอยู่ตรงไหนครับเด็กไม่มา
ใช่ ม้ารถเข็นตรงกลางเขาจะผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับเขาจะอยู่ตรง
ไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวเหรอ
ใช่ครับไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกันอันนั้นคือม้าข้างนอกเข้ามาครับอันนี้ของมอเราเอง
โอเคครับต้องขอบพระคุณมากครับ
ครับ
เป็นไงครับน้องๆวันนี้น้องทำอะไรบ้างน้องชื่ออะไรครับท่านโทษครับ
ชื่อเอิร์ธครับ
ชื่อทำอะไรวันนี้มาทำอะไรทำอะไรที่
วันนี้มา
เป็นพี่เลี้ยง
ย่างเนื้อวากิวครับ
ทำอะไรครับ
ย่างเนื้อวากิว
อย่างเนื้อไวกิวตรงไหนเดี๋ยวพี่จะไปถ่าย
อยู่ข้างในครับตรง
อยู่ข้างในแต่ตอนนี้มาดูแลตรงนี้ก่อน
ครับผม
นะ ผมเห็นน้องคนนี้เขาถูเขาฝาดอย่างเดียวครับเขาตอนนี้ทำความสะอาดขนเขาหรือไงฮะเขาเรียกอะไร ปัดขนให้มันดูงามขึ้นเหมือนกับหวีผมคนนี่ใช่ไหมฮะอ๋อ แล้วถ้าเกิดว่ากำลังขี่อยู่นี่ก็เกิดทำธุระเนี่ยอย่างเช่นถ่ายเนี่ยทางเราต้องเก็บ
ใช่ครับ
ก็ต้องเก็บเองไม่มีใครมาช่วยต้องช่วยกันเอง
ก็ทางนี้เป็นที่
ตอนนี้น้องกำลังทำอะไร